ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรืออยากจะเพิ่มยอด follow ให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้กันได้เลยนะครับก็หลักๆเนาะก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะขอใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกัน แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะบริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับรวดเร็วดีเนาะอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์มาวางใส่ในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเราเนาะก็สามารถมาดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวนหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับก็จะตกอยู่แค่สิบบาทเองนะครับก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะขอกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบด้วยนะครับผมก็สามารถตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะอ่ะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้กันได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังแล้วกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับเลขออเดอร์นะครับอ่าแจ้งปัญหาเนาะแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็อยากจะรีบ อ่าขออภัยนะครับหรืออยากจะแนบสลิปให้กับแอดมินก็สามารถ attach ไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับเรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่สี่สิบสี่คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมก็มีอยู่แค่สี่สิบสี่คนเองนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มานิดหน่อยด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่จะดีสุดไปเลยนะครับอ่ะสมมติสนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำละบาทขึ้นไปนะครับคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ